โรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์จัดเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ของอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 42 ไร่ 2 งาน เปิดสอนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จำนวนครูและบุคลากร 142 คน จำนวนนักเรียน 2,170 คน บริหารงานโดย นายสัจจะ เกียรติศรีชาย ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ ภายใต้คติพจน์ ปัญญา นรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นดวงแก้วของนรชน
เนื่องด้วยสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ทำให้นักเรียนต้องเรียนในรูปแบบออนไลน์มาเป็นระยะเวลา 1 ภาคเรียน ได้เวลาแล้วที่นักเรียนจะกลับไปเรียนที่โรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขกับการเรียนรู้อีกครั้ง ทางโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เริ่มจากให้ครูและนักเรียนได้รับวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ โดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีนแล้วจำนวน 131 คน คิดเป็นร้อยละ 92.20 นักเรียนได้รับวัคซีนแล้วจำนวน 2,096 คน คิดเป็นร้อยละ 96.59 ก่อนเปิดภาคเรียน ทางโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ร่วมกับงานอนามัยโรงเรียน ได้ทำการตรวจ ATK ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน โดยความร่วมมือกับโรงพยาบาลอ่าวลึก ที่ส่งบุคลากรทางการแพทย์มาให้ความรู้ในการตรวจ ATK ให้กับคณะครูโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ นอกจากนี้ ทางโรงเรียนได้มีการสำรวจความพร้อมของผู้ปกครอง นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้แบบสำรวจความคิดเห็นต่อการเปิดภาคเรียนตามปกติ หรือ Onsite ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เพื่อให้สอดคล้องกับ 7 มาตรการเข้มงวด ประเมินความพร้อม TSC Plus และรายงานผลผ่าน MOE โควิดต่อเนื่อง จัดสถานที่แยกกักตัว School Isolation และเตรียมแผนเผชิญเหตุร่วมกับทางโรงพยาบาลอ่าวลึก ทำกิจกรรม Small Bubble หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่นักเรียนต้องรวมกลุ่ม อาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหารและโภชนาการ จัดการด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข โดยทางโรงเรียนได้มีการวางเจลแอลกอฮอล์ไว้ตามจุดต่างๆ ควบคุมการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียน C-Route ให้มีความปลอดภัย โดยให้นักเรียนทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทาง และพกเจลแอลกอฮอล์ทุกคน จัดทำ School Pass โดยมีจุดคัดกรองทั้งคนและพัสดุที่จะผ่านเข้าสู่โรงเรียน โดยในห้องเรียนทุกห้องต้องจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1.5 ถึง 2 เมตร และต้องทำความสะอาดทุกครั้งหากใช้งานเสร็จ โดยโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ได้จัดโต๊ะไว้สำหรับนักเรียนจำนวน 25 คนต่อ 1 ห้อง และจัดการเรียนการสอนโดยแบ่งเป็นเลขที่คู่และเลขที่คี่ในการสลับวันมาเรียน เมื่อนักเรียนมาเรียนยังสถานศึกษา ก็จะต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยด้วยมาตรการ 6 หลัก 6 เสริม โดยมาตรการ 6 หลักคือ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ตรวจคัดกรองก่อนเข้าโรงเรียน ลดความแออัด และทำความสะอาดหลังการใช้งานห้องเรียนและอุปกรณ์ทุกครั้ง และ 6 มาตรการเสริมคือ ดูแลสุขภาพตัวเอง ใช้ของส่วนตัว ไม่หยิบยืมหรือใช้ของร่วมกัน กินอาหารปรุงสุกและแยกภาชนะของแต่ละคน ลงทะเบียนเข้าออกสถานศึกษาทุกครั้ง ตรวจสอบ ATK ตามมาตรการของแต่ละโซนพื้นที่ หากมีความเสี่ยงใกล้ชิดคนติดเชื้อ นักเรียนต้องกักตัวเองที่บ้านตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัด
แผนเผชิญเหตุเมื่อพบนักเรียนติดเชื้อในห้องเรียน หากพบผู้ติดเชื้อในห้องเรียน1คน แนวทางของครู นักเรียน 1. ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT 2. ประเมินความเสี่ยงของตนเองทุกวันหรือประเมิน TST 3. ห้องแอร์ระบายอากาศทุก 2 ชั่วโมง 4. ผู้เสี่ยงสูง งดเรียน Onsite และกักตัว 14 วัน 5. ผู้เสี่ยงต่ำ สังเกตอาการและทำตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข แนวทางของโรงเรียน 1. ปิดห้องเรียน 3 วันเพื่อทำความสะอาด 2. ห้องเรียนอื่น Onsite ตามปกติ 3. สุ่มตรวจกลุ่มเสี่ยงทุก 2 สัปดาห์ 4. ปฏิบัติตามมาตรการ TST Plus หากพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 1 ห้องเรียน แนวทางของครู นักเรียน 1. ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT 2. ทำแบบประเมินความเสี่ยงตนเอง หรือประเมิน TST ทุกวัน 3. ห้องแอร์ระบายอากาศทุก 2 ชั่วโมง แนวทางของโรงเรียน 1. ปิดห้องเรียน 3 วันเพื่อทำความสะอาด 2. ห้องเรียนอื่น Onsite ตามปกติ สั่งปิดห้องเรียน ระดับชั้น หรือทั้งโรงเรียน ตามโรงเรียนพิจารณา
โรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์พร้อมแล้วที่จะเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ เพื่อให้นักเรียนได้กลับมาเรียนรู้ในห้องเรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขกับการเรียน รวมถึงตอบโจทย์ต่อความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครอง ซึ่งทางโรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ได้มุ่งเน้นและปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียน ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19
มาจากไหนและหนใดไม่สำคัญ อบอุ่นพลันในอ้อมอกแห่งอปอ.